อันนี้เราจะมา คิว ซี เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับเครื่องเองพร้อมเรียนคั่วฟรีครับ เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบกันก่อน โอเค ตัวมอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ไฟบ้าน ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลงครับ ส่วนแบตเตอรี่มีสายจัมป์แบตให้ โอเค มาดูการทำงาน เข้ามาขวามือสุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้เป็นไฟบ้าน มาร์กการกดรอบที่เหมาะสมครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับรอบความเร็ว ใบพัดกดนิ่งเรียบครับ ตรงกลางคือปิด ซ้ายสุด สิบสอง โวลต์ คือแบตเตอรี่ทำงานแล้ว ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ ดึงหัวมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดา ห้ามโดนน้ำ ที่เหลือล้างน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีขึ้นสนิมแน่นอน ใช้วัสดุฟู้ดเกรดทั้งหมดครับ ในส่วนที่สัมผัสอาหาร ตัวหัวเตาแก๊ส แผ่นปิดหัวเตาแก๊ส ปิดมิดชิด ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม เวลาเราล้างมือเราสามารถไปโดนได้ ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีนี้ครับ อันนี้เป็นไฟที่มีความร้อนสูงมาก แล้วก็ตัวนี้คือมาร์คความแรงไฟที่เหมาะสม ขอบคุณครับ